ทำไมมันไม่ยอม evaluate อ่ะ เห็นไหมว่าตอนนี้ เมื่อกี้ที่นัดถามว่า ซี เอส เอส class ใส่ไงก็ใส่อย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้จะสังเกตได้ว่า A anchor tag เนี้ยมีสอง attribute href อันหนึ่งแล้วก็ class bloody อันหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นคำตอบของอันที่สองก็จะใส่ให้อันที่สอง new gist อยากจะแนะนำทุกคนให้รู้จักอันนี้นิดนึงเป็นเป็นสิ่งที่ดีมาก เรียกว่า gist ที่ github dot com เนี่ย เวลาเราแบบมีโค้ดอะไรอยากจะส่งให้เพื่อนเนี่ย ใช้อันนี้จะง่ายกว่า นะครับ ส่งอย่างนี้จะง่ายกว่า คือมันสวยด้วย สรุปที่อาจารย์จะทำก็คือว่าอาจารย์จะโพสต์เข้าไปนะอย่างเช่น level สาม challenge สอง ก็ใส่ลิงก์เข้าไปปุ๊บจบ อ้าว ต่อครับ นี่เราเสร็จแล้วได้ extra credit อ่าต่อ next challenge ทุกคนตามทันนะครับ ใครตามไม่ทันขอร้องครับ ช่วย คือจะให้โดนัททุกครั้งก็เดี๋ยวว่าหมดไม่ได้ต้องขอร้องแทน ใครตามไม่ทันขอร้องจริงๆ หรือว่าจะมาคุยหลังคลาสก็ได้ไม่เป็นไร โอเค each block โอเค นี่ก็หนุกอ่ะ print each name เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งนะ ถ้ายังไม่บอก ถ้ายังไม่บอกแล้วส่งมานี่ไม่นับนะครับ ต้องบอก <laughs> โอเคครับ ต้องบอกก่อน โอเค ส่งมาได้แล้วก็จะได้แบบมีการเหมือนกับอะไรนะ เกมชิงร้อยชิงล้านหรืออะไรก็ไม่รู้อะนี่คือต้องแย่งกันสอบแย่งกันตอบ โอเค คือให้เพื่อนต้องคิดกันนิดนึง ส่งกันมาเลย โอ้ อะไรจะหิวโดนัทกันขนาดนั้น อ่ะ ส่งมาได้ โอ้นี่มีคนที่ใช้ gist ด้วยอ่านี่คนสารวุฒิอ่าอ่าอ่า คนนี้ได้ได้ได้โดนัทหนึ่งจุดห้าอันนั้นเพราะใช้ใช้ gist เขาแบบทำใช้ทันทีเลย <laughs> นี่นี่วิธีแบบทำให้อาจารย์มีความสุข <laughs> โอ้นี่ทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ถ้าผมว่าไม่ work นี่หน้าแตกเลยนะเนี่ย
ใช่เลยเนี่ย
นี่ถ้าไม่ work นี่หน้าแตกเลยอะ
ไม่ work ใส่ว่าซอมบี้เฉยๆก็ได้
<laughs> จะ work ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
มาลองดูคุณสราวุธ สรุปว่า print name ของ พวกซอมบี้ทั้งหมดใช่ไหม นี่ใส่ C เฉยๆจะ work ไหมเนี่ย โอ้อาจารย์เศร้าเลยโถอุตส่าห์ใช้ gist แต่ไม่ work นี่นี่ work เหรอ
Work ครับ congrats ครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าแค่อ๋อโชว์อ๋อซอมบี้แหมแต่ว่าจะไป
ไม่ได้มัน extra credit
อ้าวเหรอ เฮ้ยจริงๆนะมันอาจจะต้องเป็นอย่างนี้เปล่า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมัน อ๋อเออ
ไม่รู้ไม่ได้ ไม่ได้อ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับไปดูคนอื่นนี้ว่ามีใครตอบอะไรมาบ้าง
มันซอมบี้เหรอ
อ่าขอ touch on touch touch ไม่ได้ตัวนั้น เนี่ยของ touch ก็ work เมื่อกี้ของใครอ่ะไม่ work เพราะสงสัยคงมี syntax error มั้งเนี่ย touch อ่ะ ไอ้ต่อไป extra credit บอกว่าอะไร link to show all zombie in the each block อ่ะคนต่อไปส่งมา not อ่า not ไม่ใช่ not สลินโหวันนี้หิวตอนนั้น ตอบอีกแล้วไอ้แต่สลินยังไม่ได้ตอบอันนี้ครั้งแรกอันไหน เอางี้ดีกว่าเพื่อที่ง่ายๆจะได้ ใช่ป่ะก็ link to t name แล้วก็ t t ก็คือตัว zombie อันนี้คอมเมนต์นิดนึงคือว่าใช้เราอาจจะใช้แบบ แทนที่จะใช้ t เราอาจจะใช้อย่างอื่นตัว z หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะ อ่ะใส่เข้าไปก็เป็นลิงก์ขึ้นมาใช่ไหมครับอ่าสลินเนี่ย นี่ยังสูสีกันอยู่หมดเลยเนี่ย อ้าวพวกผู้หญิงครับวันนี้นี่จะยอมแพ้หรือไม่กินโดนัทกันยังไม่ได้ยังไม่ได้คำตอบมาเลยนะ อ่ะต่อต่ออย่าเพิ่งส่งมานะอย่าเพิ่งส่งมา โอเค ให้เวลากันครึ่งนาทีแล้วกัน each block zombie ต้องมี more than one tweet print out smart zombie อ่ะเดี๋ยวอาจารย์บอกมาก็มาเลยนะอย่าเพิ่งมานะครับ พวกขี้โกงเนี่ย อ่ะมาส่งมาใครได้ เราต้องการที่จะโอ้โหมาเลยทัชโอ้โหนี่เอาเอาทั้งกล่องเลยปะ <laughs> อ่ะลองดูลองดู เจ๋งนี่จริงๆ อันนี้เอาโอเคอันนี้เท่าที่เท่าที่ดูก็น่าจะถูกนะแต่ว่า เฮ้ย ถูกป่ะอันนี้ถูกป่ะเพราะว่า ash เนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งถูกป่ะ คราวนี้ อ่ะทัชสองอันนี้เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงอย่าเพิ่งส่งกันมานะ คือไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ว่า มันมีวิธีการที่จะทำคือใส่ if statement เข้าไปได้ด้วย นะครับอันนี้นี่คือใส่ if statement เข้าไปได้ด้วย คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรา print zombie name ใช่ไหมแล้วเราจะ print smart zone ก็ต่อเมื่อ zombie ตัวนี้เนี่ย tweet ของมันมีไซส์มากกว่าหนึ่ง แต่จริงๆตรงนี้เนี่ย มันมีวิธีทำอีกวิธีหนึ่งคือว่าสามารถที่จะ print ออกมาได้ จะอาจารย์จะโชว์เลยก็แล้วกัน คือมันมีวิธีนี้ใช่ไหมแล้วมีอีกวิธีคืออย่างนี้ เอาไว้แบบว่าเออรู้ไว้ อันนี้ก็ work เหมือนกันเห็นป่ะ touch ด้วยนี้เนี่ยทุกคนดูนี้นิดนึงครับ คือข้อแตกต่างระหว่าง Ruby กับ Java อีกข้อหนึ่งคืออะไร เราสามารถที่จะใส่ if statement หลังจาก condition หลังจากสิ่งที่เราต้องการได้ อันนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าเราไม่แล้วถ้าเราตัดประโยค if ข้างหลังไปเลย อันนี้ก็คือจะใส่ smart zombie เข้าไปถูกไหมฮะ ถูกใส่เข้าไปเลยเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ แต่ตรงนี้เนี่ยจะไม่ใส่เข้าไปเสมอเพราะอะไร เพราะเราใส่ if เข้าไปบอกว่า เราจะใส่ smart zombie เข้าไป if zombie tweet size เนี่ยมากกว่าหนึ่ง ปกติ Java เวลาเราจะ ต้องทำเขียนโปรแกรมเราต้องเขียน if อย่างนี้เสมอถูกป่ะ แล้วก็ something ถูกป่ะ แต่ว่าของ Ruby เนี่ยมันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย something if get ยังคือ line เดียวไปเลย อันนี้ get นะ แล้ว มันมีอีก มันมี unless ด้วย แต่ว่าอาจารย์ไม่อยาก cover ตอนนี้ เดี๋ยวจะ confuse แต่เอาง่ายๆ สั้นๆ คือถ้า if ก็คือ if เหมือนที่เราเข้าใจ unless จะเป็น opposite ของ if ก็คือต้อง evaluate to false มันถึงจะ true true ก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆ โอเค คราวนี้ขอ อันต่อไปขออ่านก่อน ขออ่านก่อนเพิ่งส่ง คราวนี้เมื่อกี้เรา print smart zombie แล้ว ต่อไปที่เราจะทำคือขอใช้ else เพื่อที่จะ print อีก message หนึ่งถ้าสมมุติว่า เอ่อ zombie ไม่ smart อ่าส่งเข้ามาได้ครับ เป็น else นะ มี if กับ else ร่วมกัน ยังไม่ได้คำตอบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น ไม่มีคนส่งคำตอบมาเลย เรียบร้อย นับหนึ่ง ย้อน เออเวลาขอขอนิดนึง เวลาส่งคำตอบเข้ามา ไหนๆก็ไหนๆละอาจารย์ขี้เกียจส่งเป็นเอทำเป็น gist แต่ว่าช่วยบอกด้วยว่า challenge กับ level อะไร คนที่เขาแบบตามอยู่เขาจะได้อ๋อรู้ว่านี้สำหรับ challenge สาม level เท่าไหร่แล้ววะ level สี่เอ้ย level สาม challenge สี่โทษทีครับ ช่วยช่วยส่งเข้ามาด้วยก็แล้วกัน อันนี้ work ไหม ต้องลองดู ถูกป่ะ อันนี้ work ถูกไหมครับ นัด ก็คือคำตอบก็คืออยู่ใน Facebook อันล่าสุด อย่าลืมนะครับ ส่งคำตอบเข้ามาก็ indicate ด้วยว่า level ไหน challenge อะไรคำตอบก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองดูที่กระดานนิดนึงก็คือ เรามี if เหมือนเดิมเมื่อกี้ แต่ว่าคราวนี้เราใส่ else เข้าไปใช่ไหมฮะ ก็คือเหมือนกับ if else ปกติของ Java แล้วเราก็จะ print ออกมาเลย ถูกต้อง อ่ะ challenge ต่อไป อย่าเพิ่งส่งนะครับ ใน each block each ในที่นี้คือ dot each นะครับ make zombie name link to its edit page อันนี้นี่น่าจะยากกว่านิดหน่อยก็ขอเวลาครึ่ง ครึ่งวินาที โอ้ไอคนที่ส่ง unless นี่มาเนี่ย โอเคเลยนะ คืออยากจะโชว์ให้เพื่อนเขาดูนิดนึง คืออันนี้ก็ work อันนี้ก็ work ถูกปะคืออย่างที่อาจารย์คุยเมื่อกี้แล้วอ่ะ เห็นชัดไหม คือเมื่อกี้อาจารย์บอกคุยแล้วบอกว่า เนี่ย unless อ่ะมันคือ opposite ของ if นี่มันถึงเหมือนกับ if กับ else if กับ else ไงคนที่ส่งมาใช้ได้เลย P เห็นเห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่านี่ก็ลองสังเกตดูจากตัวนี้ว่าทำไมอันนั้นก็ work เพราะว่าจริงๆแล้ว if กับ unless มันก็แค่ opposite กัน อ่ะ คงจะได้คงจะมีคนที่ได้แล้วนะครับ ที่จะได้ edit link มาก็ส่งเข้ามาเลย อย่าลืมส่งมา challenge ด้วย โหนี่สลินเอาไปทั้งกล่องแน่ เจ๋ง ใช่ อันนี้ก็คง work ถูกไหมฮะ ก็มาสังเกตดูก็จะเห็นได้ว่าเป็น edit ถูกไหมฮะ ลิงก์ที่มัน generate ก็คือเอาสั้นๆกันอีกทีนะครับ คุยไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ link to function เนี่ยจะ return anchor tag ก็คืออันนี้ออกมาเลย เข้าใจไหมฮะ ก็คล้ายๆเหมือนกับว่าฟังก์ชันมัน return เป็น string กลับมาให้เรา เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลายนี้นะครับ กลับเปลี่ยนกลับมาเป็นอันนี้นะครับ ก็ถูกสลินก็ส่งมาถูก โอเค ต่อไป extra credit ก็คือ link to the new zombie page outside of the each block อันนี้ให้ hint นิดนึงว่าคำตอบอยู่ใน index page ของที่เราสร้างกันมาในโปรแกรมของเราอะถ้าไปที่ index page ก็จะเห็นว่าเขาทำไง ก็เดี๋ยวจะขอคำตอบ <laughs> อ๋อ ขอบคุณครับ <laughs> ได้ครับได้ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเค ต่อต่อต่ออ่ะ ใครได้อ่ะ ส่งมา มีไหม อย่าลืมนะครับที่เราขออยู่ตอนนี้คือเราต้องการ link to new zombie page สร้าง new zombie page อ่ะ ก็คือเมื่อกี้เราใช้ edit ไปแล้วใช่คราวนี้เราอยากจะลองทำ new บ้าง แต่ว่าต้องอยู่ outside of ไอตัว each block นะ ก็ไหนขอลองดูดิมีใครเข้าใจไหม hint hint ก็ต้องอยู่นอก U L เนาะ แล้วก็มันต้อง definitely ไม่ใช่ edit ถ้าสมมุติอยากจะหาคำตอบก็ไปลองดูในตัวสไลด์ไอ้ Rails for Zombie slide ที่ให้ไป สุดได้มีใครได้ไหม มาแล้วมาแล้ว มิน มินเขาได้ก่อน โทษทีนะไบรท์เขาส่งมาก่อนแต่แต่ไม่แน่เขาอาจจะผิดก็ได้ อ่ะ ลองดู อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฮะ เดี๋ยวไม่ได้ยินไม่ชัดครับ อ๋อโค้ดใหม่เอาโค้ดใหม่ อ๋อ นี่มีการแก้ตรงนี้นะ อ่าอ๋ออ๋อได้ครับได้ ใช่ไหมถูกแล้วนะ เออ เฮ้ย มันเป็นอะไรของมันแบบมันหายอะเออคราวนี้เนี่ย เราทำอย่างนี้เนี่ย มันก็ทำอย่างนี้นะ แต่จริง ๆ ซึ่งมันก็ถูก แต่จริง ๆ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะทำเนี่ย อาจารย์จะเอาวางไว้ข้างนอกตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เป็น part ของ U L ใช่ไหมมิน คือเราเอาวางไว้ข้างนอกไปเลยดีกว่า ง่ายกว่า ก็คือสรุปว่า markup ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ถ้าดูบนบนกระดานหรือว่าดูในเครื่อง ก็คือตัว anchor tag เราจะอยู่ข้างนอก ถ้าสมมติว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ก็ลองไปดูที่ไอตัว index page ของอะไรก็ได้ของ tweet หรือของ zombie ก็จะเห็นว่าเขาใช้ new เนี่ยอยู่นอกตัว U L แต่นี่ก็คือคำตอบคำตอบของ challenge level สาม challenge ห้า นี่ตามทันกันไหมครับ คนอื่นที่ยังไม่ได้ส่งโค้ดเข้ามา หรือว่าเป็นนั่งกินโดนัทอยู่ <laughs> โอเค ต่อไป level โอ้นี่ขึ้น level สี่แล้วนี่ ยังไม่ได้สอนเลย อ่ะ งั้นต้องกลับไปที่เลคเชอร์ ย้อน บ่ายเที่ยง บ่ายสองโมงครึ่งถึงจะหยุด ก็ต่อกลับเลคเชอร์หน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราคุยกัน ที่เรา cover มา so far ก็คือเรามีโมเดลเมื่อกี้เรา cover view ไปแล้ว ก็พอเข้าใจ view มากขึ้นละคราวนี้นะ เพราะว่าเราได้เห็นใช่ไหมว่า link helper อย่างเช่น link to แล้วก็มี new page edit page อะไร เมื่อกี้เราก็ทำกันไปใน lab ก็พอเข้าใจบ้างขึ้นละ คราวนี้เราจะเริ่มมาคุยเรื่อง controller ละ อาจารย์อยากจะ ชี้นิดนึงว่า ถ้าจำไอตัวไดแกรมที่แบบว่ามันมีตัว router มี ไดแกรมจากเมื่อวานอ่ะที่มี router มี view มี model มี controller มี browser อันนี้ก็เป็นอีก view หนึ่งเขาพยายามจะโชว์ให้เห็นว่า browser เข้ามาผ่านอะไรสักอย่าง ซึ่งก็คือ router แหละ เรา cover เดี๋ยวก็จะ cover ต่อ ไอ้ chapter ต่อไป ผ่าน router เข้าไปถึง controller ใช่ไหม controller ก็เอา data ออกจาก model จาก model กลับมาที่ controller แล้วขึ้นไป view ใหม่ แล้วก็ถึงจะ return H T M L page ไปให้ Firefox หรือ browser อันนี้นี่ก็เป็นอีกอีกภาพหนึ่งที่จะโชว์ว่าอะไรที่เกิดขึ้นเวลา browser มาติดต่อเรา เฮ้ย ทำไมอยู่ดีหลุดมาไกลเลย <coughs> ก็คือ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็คือว่า เวลาเรา type เข้าไปในเบราว์เซอร์เนี่ย tweet slash หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะผ่าน controller เนี่ย ผ่าน controller เข้ามา tweet controller พอผ่าน tweet controller ไปปุ๊บ ก็ return ไปที่ตัว show เห็นนะ ไอตัวนี้เนี่ยที่